ไม่มีใครทำอะไรเราได้ ถ้าเรานั้นไม่อนุญาต วันนี้พาทุกท่านมาที่สัตหีบ อยู่ที่ชายทะเล พาทุกท่านมาดูเรือ อาตมาภาพขอเชิญชวนทุกท่านชวนคิด เรือนี้สามารถลอยอยู่บนน้ำได้ แต่ก็น้ำนี่แหละที่สามารถทำให้เรือจมได้ ที่เรือจมไม่ใช่เพราะว่าน้ำเข้าไปในเรือเพียงอย่างเดียว แต่เพราะว่าเรือนั้นเกิดมีรอยรั่ว และอนุญาตให้น้ำนั้นเข้าไปได้ เช่นเดียวกัน ชีวิตของเรานี้ที่มีปัญหามากมาย ถ้าเราไม่อนุญาตให้ปัญหาเหล่านั้นเข้ามาทำร้ายจิตใจของเรา เชื่อว่าชีวิตของเรานั้นก็จะไม่ประสบพบเจอกับปัญหาที่ร้ายแรงมากขึ้นไปกว่าเดิม ถึงขั้นทำให้ชีวิตและจิตใจต้องล้มหายตายจากกันเลยทีเดียวเชียว ดังนั้นอาตมาภาพขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย กลับมามีสติดำรงชีวิตในปัจจุบัน ทำจิตใจให้เข้มแข็ง ทำร่างกายให้เข้มแข็ง อย่าปล่อยให้ปัญหานั้นมารุมเร้าทั้งร่างกายและจิตใจ จนเรานั้นต้องตายไปพร้อมกับปัญหา ขอเจริญพร